เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp อยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสด สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลม 10 ดาบ Hermit หลายๆคน ที่เป็นคนโสดเนี่ยเพิ่งโสดได้แบบสดๆร้อนๆเพิ่งโสดได้ไม่นาน เลย แล้วก็ยังรู้สึกถึงการ ต้องฮีลใจ รักษาบาดแผล ความเสียใจอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากยุ่งกับใคร introvert สุดยอด introvert สุดๆ แบบ super introvert แล้วกัน เพราะว่า introvert ยังเข้าสังคมได้อยู่บ้าง แต่คุณคือไม่อยากเข้าสังคมไม่อยากคุยกับใครอะ อยากอยู่คนเดียว อยากฮีลใจ บางคน รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแผนชีวิต อยากเปลี่ยนแผนชีวิต อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเอง อยากจะโฟกัสงาน อยากจะ ขยับขยายนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน อยากจะโฟกัสงานแบบเต็มที่เลยเนี่ย ไพ่งานเรื่องเงินนะคะ ทำอะไรก็ได้ให้มันทำเงิน รู้สึกว่าฉันเบื่อแล้วเรื่องความรักมันเจ็บปวดมันทรมานมันถูกหักหลังอะเหมือนคุณถูกหักหลังมาแบบสุดๆอะอาจจะหักหลังจากเพื่อนก็ได้นะคะ หรือหักหลังจากคนรักหรือคนที่คุณไว้ใจ ต่างๆนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่เอาอะไรแล้วแหละ เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของคนอื่นๆ คุณอยากโฟกัสตัวเองให้เต็มที่เต็มหน่วงเต็มหน่วย ไปเลย ทีนี้ขอดูคนคนนั้นหน่อย คนที่ทำให้คุณต้องเป็นอย่างเงี้ย10 ดาบเนี่ย ก็คนใหม่ยังไงก็ ยังไม่มีเข้ามานะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าต่อให้เข้ามาคุณก็ไม่เอา สถานการณ์ความรักคนคนนั้นนะคะ10ไม้เท้า <laughs> เอาสิ ก็ใช่ว่าจะดีนะ ก็ใช่ว่าจะดีค่ะ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ หนักหน่วงค่ะ ไม่รู้ใครเทใครนะ ไม่รู้ใครเทใครจากสถานการณ์ของเขาถ้าเขาเทคุณบอกตรงว่า เขาก็ไม่ได้มีชีวิตที่แฮปปี้อะไรนะคะ หน้าไพ่เห็นไหมล่ะ เหมือนคนอกหักเลยอะเขารู้สึกเหมือนถูกผลักภาระเหมือนเขาต้องมาแบกรับทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วเขารู้ซึ้งแล้วค่ะว่า ชีวิตที่ไม่มีคุณนั้นเป็นเช่นไร ชีวิตที่ต้องแบกทุกอย่างคนเดียวนั้นมันเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วเผลอๆเขาถูกคนที่คุยอยู่เทด้วยนะคะ โดนเทค่ะเนี่ยโดนทิ้งไว้กลางทางเลย นะคะ คนคนนี้ชาวธาตุไฟเด่นมากธาตุไฟต่างชาติเด่นมาก เมษสิงห์หรือธนู ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เจ็บช้ำไปดิ คิดว่าไปตรงนู้นแล้วมันจะดีไม่เลย ไม่เลยไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดไม่ได้ดีอย่างที่เขาวาดฝันเอาไว้ นะคะ ทุกข์ใจกว่าเดิม เพิ่มเติมคือไม่เหลือใครค่ะ โอเค ตัวเขานะ ตัวเขานะ ต่อไปค่ะ 3 ใบค่ะ ธาตุลม คนโสด การที่คุณอยากอยู่คนเดียว การที่คุณอยากจะโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตเนี่ย ไม่ได้แปลว่า เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการความรักแล้ว แต่ลึกๆในจิตใต้สำนึกของคุณ คุณแค่ต้องการใครบางคนที่คนคนนั้นเขาจะนึกถึงใจคุณบ้างอะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะนึกถึงใจคนอีกคนนึงอยู่ฝ่ายเดียว เขาต้องการอะไรคุณ available อยู่ตรงนั้นเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการเขา เขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นให้คุณเลยอะไรเงี้ย คุณแค่ต้องการใครสักคนที่จะเข้าใจและอยู่เคียงข้างกัน คุณยังต้องการคนคนนั้นอยู่ แต่ไอ้ความรู้สึกต้องการตรงนั้นน่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ในจิตสำนึกของคุณในตอนนี้ แต่มันยังอยู่ข้างในลึกๆของคุณที่คุณต้องการ แต่แค่คุณอยากจะหนีออกมา เพื่อที่จะโฟกัสอย่างอื่นที่ทำให้คุณแข็งแกร่งและแข็งแรงขึ้นก่อนนะคะ ไปต่อค่ะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ไม่ได้ปล่อยวางคุณเลยนะ เขาก็เก็บเรื่องคุณไปคิดเยอะนะคะ เขาเก็บเรื่องคุณไปคิดเยอะแล้วเขาคิดด้วยซ้ำว่าเขาจะทำยังไงดี เขาส่องคุณด้วย เขาจะทำยังไงดี เขาจะง้อคุณยังไงดี แล้วเขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขา เขามองว่าคุณจะยังคิดถึงเขาไหมนะ มโนมากเลยอะ ที่เขาข้างตัวเอง เขาเป็นคนที่หลงตัวเองขั้นสุดยอด เขายังส่องคุณอยู่ ส่องอยู่ ต่อให้มีการบล็อกกันก็จะสรรหาวิธีการส่องแบบที่ไม่ให้คุณรู้ด้วยนะคะว่าเขาส่อง เขาจะส่องในวิธีที่ไม่ให้คุณรู้ว่าเขาส่องอยู่ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง 8 ดาบ เขาทำให้คุณกลัวความรัก เขาทำให้คุณกลัวที่จะคิด เขาทำให้คุณสงสัยในตัวเอง ว่าคุณไม่ดีหรอ ว่าคุณดีไม่พอหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่คุณดีพอค่ะ ตอนเนี้ยคุณรู้ตัวเองแล้วว่าคุณคือ The Empress คุณคือคนที่มีคุณค่าทรงคุณค่า คุณคือ Queen คุณคือ King นะคะ ที่แท้จริง Magician คุณรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบเม็ดเยอะอะ เป็นคนเม็ดเยอะ เป็นคนเหมือนนักมายากลอะ เป็นคนที่เชื่ออะไรได้ยาก เป็นคนหมกเม็ดนะคะ ไม่ธรรมดา ที่เกมโกงอะ ไม่ได้ซื่อบริสุทธิ์กับคุณ คุณรู้ข้อนี้มันยิ่งเป็นพลัง ให้คุณรู้ว่าคนคนนี้ไม่คู่ควรแม้จะอยู่ในความรู้สึกของคุณในทุกช่วงเวลา โดยเฉพาะช่วงเวลาที่อ่อนแอหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณไม่อยากให้เขามีอิทธิพลอะไรในความรู้สึกของคุณเลยนะคะ ไปกันต่อ บทสรุปและไพ่แนะนำ The Moon เมื่อก่อนน่ะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าหลาย ๆ อย่างที่เป็นเขามันคือภาพลวงตาทั้งสิ้น แต่วันเนี้ย ทุกวันนี้หลังจากที่เดินออกมา หลังจากที่คุณเริ่มฮีลใจได้มากขึ้น หลังจากที่คุณมีคนข้าง ๆ เป็นเพื่อนเป็นอะไร support คุณเนี่ย มันก็ทำให้คุณได้ตื่นรู้แล้วค่ะ ว่าที่ผ่านมาความเป็นเขามันคือ illusion มันคือภาพลวงตา มันคือสิ่งที่หลอกลวงทั้งหมดทั้งสิ้น ในวันนี้คุณยืนหยัดในความเป็นตัวเอง คุณแข็งแกร่ง คุณมีเป้าหมายของคุณที่ชัดเจน คุณละทิ้งตัวตนเก่า คุณพยายามจะละทิ้งตัวตนเก่า แต่ใดๆ คืออาจจะเป็นเพื่อนหรือคนข้างๆที่คุณไว้ใจคอย support ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Earth Sign Ghost คนคนนี้อาจจะ Ghost คุณด้วยซ้ำ Ghost ในที่นี้คือไม่ว่าจะเป็นการ Ghost แบบอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอย่างเดียวนะ อาจจะหมายถึงการหลอกด้วยนะ การหลอก การไม่บอกความจริง การหลอกลวงโน่นนั่นนี่นะคะ เสียใจมาก และแน่นอนเขาเสียใจเหมือนกัน เขารู้สึกผิดมากเหมือนกัน ในสิ่งที่เขาตัดสินใจผิดๆออกไปแบบนั้น ตั้งแต่ตอนนั้น จนถึงวันนี้เขาเสียดาย แล้วก็รู้สึกผิดนะคะ คนคนนี้ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่น มังกรพฤษภหรือกันย์ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ค่ะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณค่ะ ไนท์ไม้ 5 ดาบ ไนท์เหรียญ 8 ดาบนะคะ แล้วก็ The Hermit สถานการณ์ฝั่งคุณมีความน้อยใจเกิดขึ้น มีความเหนื่อยอะ มีความเหนื่อย มีความน้อยใจ คุณรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณเลยในช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแบบเหมือน take action เข้าหา จนบางทีคุณแอบกังวลว่าเฮ้ยเยอะไปไหม เขาจะรำคาญเราไหม หรือเราควรจะ คุณจะคิดเยอะมากในการที่จะส่งข้อความไป ว่าควรจะส่งไปแบบไหน ที่มันจะโอเค ที่มันจะไม่แย่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย จนบางทีคุณรู้สึกว่าเขาทิ้งคุณเอาไว้ให้แบบ ให้อยู่ในความเงียบมากเกินไปอะ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ให้คุณเข้าไปใน safe zone ของเขาหรืออย่างไร คุณรู้สึกว่าเหมือนเขายังมีอีกช่องหนึ่งที่กั้นคุณเอาไว้ แต่มันไม่ใช่กำแพง แต่มันเป็นโซนที่เหมือนคุณเข้าไปในนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้สถานการณ์ความรักฝั่งของเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง 8ถ้วย ดูเหมือนช่วงนี้เขาไม่อินกับความรักเท่าไหร่เลยค่ะ เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะ ช่วงต้นไตรมาสเนี่ย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อย ไม่อยากสนใจเรื่องความรัก ไม่รำคาญ แอบแนวออกแนวแบบรำคาญนิดนึงอ่ะ ก็เลยอาจจะดูมองเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ เขาเหมือนไบโพล่าหน้าไพ่อะ <chuckles> 25ปุ๊บ เปลี่ยน ฉันอารมณ์ดีนะ ฉันอยากจะคุยกับเธอ เขาก็จะมาดีกับคุณในช่วงของปลายไตรมาสนะคะ หลังจาก 25 เนี่ยก็เริ่มจะมาคุยดี เริ่มจะโอเคกับคุณขึ้นในระดับหนึ่ง แต่คุณก็เริ่มหวั่นๆใจ เพราะคุณเริ่มเกรง กลัวแบบจะทำอะไรไม่ถูกใจเขา ต้นกับปลายนี่เหมือนแบบไบโพล่าเบาๆนะคะ อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดก็จะอาจจะหงุดหงิดจากเรื่องอื่นก็ได้ เลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากจะสนใจเรื่องความรัก ฉันเบื่อ ฉันเครียด ฉันมีเรื่องอื่นให้ต้องคิดอะไรเงี้ย แต่พอเรื่องนั้นๆคลายไปก็โอเค วันนี้ฉันอยากคุย ฉันอารมณ์ดี ฉันอยากจะคุยกับเธอ อะไรแบบนั้นนะคะ อารมณ์ก็จะแบบ up and down นิดหนึ่ง ใจปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน โอ้โห ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็มีตัวเลือก ยังไงก็มีตัวเลือกค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีตัวเลือกมี choice นะ แต่ถามว่าสำคัญไหม มันก็สำคัญก็อยู่ที่คุณจะ concern ว่าสิ่งนี้สำคัญหรือไม่ แต่คนคนนี้มีความแบบปากอย่างใจอย่างอยู่นะ ปากอย่างใจอย่างอยู่ จะต้องมีสติแล้วก็วิเคราะห์คำพูดและการกระทำเขา มีความซับซ้อนในตัวเอง เหมือนจะอยากคุย แต่ก็เหมือนจะไม่อยากคุย อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความซับซ้อน มีความ up and down คาดเดาอารมณ์ไม่ค่อยได้ค่ะ อารมณ์จะเปลี่ยนบ่อยมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่เพราะว่ามีตัวเลือกอย่างเดียวนะ มันเป็นที่ตัวตนเขาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง The Sun โอ้โห เขาก็ดูชอบคุณนะ เขาดูชอบคุณมากเลยล่ะ หลายๆครั้งที่คุยกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนพูดรู้เรื่อง เขาไม่ได้รำคาญอะไรคุณนะคะ เขาไม่ได้รำคาญ บางทีอาจจะมีเบื่อบ้างเล็กน้อย ก็เป็นปกติของคนที่ยังไม่หยุดนิ่งอะนะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักสดใส เขาชอบ energy ความร่าเริงของคุณนะคะ เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรมากอะในชีวิตอะ สบายๆ ยังอยากศึกษา ยังอยากเรียนรู้กับคุณอยู่นะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Lover เลยนะ อินกับเขาไปแล้วอะ อินจนหลายๆครั้งเราแอบนอยว่าเขาไม่สนใจเรา The Tower Empress ขยาย Tower นิดนึง สิ่งหนึ่งที่คุณกลัวเลยการแบบ โป๊ะ การมารู้ว่าเขามีใคร ประมาณว่า ไม่ใช่มีใครในลักษณะของตัวเลือก แต่เป็นลักษณะของการแบบเฮ้ยเขามีแฟนอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณจะรับไม่ได้เลย จะเป็นการแบบตัด ตัวเองออกมาทันที นะคะ คุณรับไม่ได้ในอะไรแบบนั้น คือลึกๆ ถ้าหากมันไม่มีเรื่องแบบนั้นนะ คือเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วมาคุยกับคุณ ถ้าไม่ใช่ประเด็นนั้นนะ คุณรู้สึกว่า คุณอยากชนะใจเขาอะเนี่ย ควีนขึ้น ควีน 2 ควีนเลย คุณอยากชนะใจเขา คุณอยากไปนั่งในใจของเขา คุณมี passion มากๆ ในเรื่องนี้ ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ บางทีความรักกับความหลงมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ นิดหนึ่ง ไปต่อที่บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Devil Lovers ความเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยความรักและความหลงมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีตัวเลือก แต่มันก็มีตัวเลือกใน ไม่ใช่ว่ามีไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้เป็นลักษณะของการคุยไปเรื่อยๆ มีตัวเลือกไปเรื่อยๆ แต่เป็นการเลือกเพื่อเรียนรู้ว่าคนไหนที่โอเคที่สุดก็จะเลือกคนนั้น ก็ถือว่า แล้วแต่บางคนที่จะโอเค บางคนไม่โอเค อยากจะศึกษาคนเดียว ก็ไปเวนั้น บางคนรู้สึกว่า ฉันยังเลือกได้ ฉันอยากเลือก ก็จะเลือกคนที่ดีที่สุดก็จะคุยไปอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนจะมอง นะคะ Communication อุ๊ย ความสัมพันธ์ตรงนี้หน้าไพ่คือ สำหรับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่มีความลึกซึ้งไปแล้วทางกายภาพต้องระมัดระวังนะคะ ต้องระมัดระวัง นิดหนึ่ง ส่วนถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบบ รอการคุยจากเขา แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการแท็กพูดคุยกับคุณอย่างที่บอกว่ามันจะดีขึ้นในช่วงสัก กลางไตรมาสนะ 25-26 ขึ้นไปถึง 30 แล้วความสัมพันธ์ก็จะรู้สึกว่า หวานหวาน หวานหวานขึ้น แต่คุณก็ยังเกรงอยู่นิดนึงเบาๆ แต่ก็ค่อยดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นลักษณะของการเรียนรู้แล้วก็มีตัวเลือก รับได้ไหม รับได้ไปต่อ รับไม่ได้ก็หยุดเท่านั้น หรือเราจะหาตัวเลือกมาเพิ่มก็อยู่ที่คุณจะ เลือก นั่นคือชีวิตคุณ นะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักนะคะ มาเริ่มกันเลย สถานการณ์ความรัก ฝั่งคุณค่ะ 9 ถ้วยนะคะ 8 ดาบ Temperance Knight เหรียญ 4 ไม้เท้า โอเค เกร็งกิเดสมากๆ มีความเกร็ง มีความกดดันตัวเอง พอสมควร รับมือกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับปรุง คุณพยายาม balance ความสัมพันธ์ช่วงนี้ รับมือกับการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ซึ่งมองว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลังจากเนี้ยจะดีขึ้นนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้น มันกำลังจะดีขึ้น หลังกลางไตรมาส ความสัมพันธ์จะมีความใกล้ชิด ความเข้าใจกันมากขึ้น ไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ย บางคนอาจจะเป็นการโยกย้ายก็ได้นะคะ โยกย้าย ที่อยู่ ยกย้ายที่อยู่จากไทยไปต่างประเทศ จากต่างประเทศมาไทย จากตรงนี้ไปอีกที่นึง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคนสองคน มองว่าย้ายไปแล้วจะดี นะคะ จะดี ฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์คนรักค่ะ 1 ถ้วย โอ้ย Wheel of Fortune 3 ไม้เท้า การรอคอยในการเจอกันมากเลยนะ ไพ่น่าจะเป็นการแบบความรักทางไกลหรือเปล่า long distance relationship นะคะ long distance เนี่ยอาจจะคนละจังหวัดก็ได้นะ ถ้ามองในมุมง่ายๆเลย ง่ายๆ คนละจังหวัด คนละอำเภอ หรือต่างคนต่างอยู่ แล้วก็จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย หรือต่างประเทศ ย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือเดินทางมาเพื่อเจอกันใช้เวลาการฟีลนั้น นะคะ ก็จะเป็นไปในลักษณะนั้นค่อนข้างจะเด่นและหน้าไพ่เขาดีมากเลยอะ เขารอจังหวะนี้มานานมาก รอมานานมาก ในที่สุดก็จะได้ใช้เวลาด้วยกันสักที ในที่สุดก็จะย้ายมาอยู่ด้วยกันสักที ในที่สุดก็จะแบบ เจอกันในเวลานานๆสักที ใช้เวลาใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบเนี้ย happy มากนะคะ happy เขาน่า happy เลย แต่คุณประหม่ากังวลเล็กน้อยนะคะ กลัวในเรื่องของแบบ บางคนอาจจะย้ายไป อาจจะกังวลเรื่องภาษา อาจจะกังวลในเรื่องของอากาศ อาจจะอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น ยกตัวอย่าง โอเค ไปต่อ ไปกันต่อ บางคนอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของแบบว่าเฮ้ยการแบบจัดงานแต่งงานคุณหรือเขาอาจจะอยากจะจัดงานแต่งงานแต่ว่าเขาจะไม่ได้มองในเรื่องนั้นอาจจะรู้สึกว่าการแบบเนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกัน อยู่ด้วยกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบการแต่งงานแต่แค่ไม่ได้จัดงานอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันคือการผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขไปด้วยกันแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปด้วยกันในรูปแบบนี้แต่อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของการได้แบบสวมชุดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีคนนึงที่อยากจัดงานแต่คนนึงยังไม่อยากจัดงานอาจจะด้วยทุนทรัพย์เรื่องเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ มันก็ฟีลเหมือนอยู่ก่อนแต่งอะฟีลนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ 9 ดาบ 7 ไม้เท้า แล้วก็ ไนท์ดาบ Chariot การเดินทางระยะทางไกล ความสัมพันธ์ทางไกลจะได้มาอยู่ใกล้กัน คือมันก็มีความกังวลนะ มันก็มีความกังวล เพราะมันก็มีบางนิสัยบางอย่างที่ เขาก็กลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีขนาดนั้นนะ อาจจะแบบ ไม่ได้เป็นคนสะอาดมาก แต่คุณอาจจะเป็นคนสะอาดมากก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่สะอาดมาก คุณอาจจะไม่ค่อยสะอาดมาก อะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะของคนที่อยู่ด้วยกันสองคน แล้วก็กังวลว่าอีกคนนึงจะรับได้ไหม จากความเป็นตัวตนของอีกคนนึง อะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่เก้ๆกังๆตรงนั้นเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อย แต่เขาก็พยายามที่จะสบายๆ เพราะเขารู้สึกว่าคุณก็น่าจะเข้าใจในความเป็นเขาแหละ เขาก็มองคิดมุมบวกอยู่นะคะ ก็เป็นความรักที่ดีนะ ฝั่งคุณค่ะ 10 เหรียญ Justice คุณอยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลองคองธรรมและความถูกต้อง ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะจดทะเบียนหรือว่าในลักษณะของ ตามกฎหมายเนาะการจดทะเบียนนะคะ อะไรที่มันแบบ ตามครรลองคองธรรมศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยากให้ทุกอย่างมันชัดเจนอะ ไม่อยากเสียเปรียบอะไรทั้งสิ้น อยากให้ทุกอย่างชัดเจน เป็นไปตามสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าบางอย่างอะพูดได้บางอย่าง เหมือนเราอาจจะต้องยอม เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย จากหน้าไพ่ของความรู้สึกฝั่งคุณนะ บางคนอาจจะมีการปรึกษา คนใกล้ตัวเพศหญิง นะคะ ในเรื่องดี น่าจะได้รับคำตอบ หรือกำลังใจที่ดีนะคะ จากคนคนนั้น ต่อไปค่ะบทสรุป และไพ่แนะนำนะคะ Passion โอ้โห ขอขยายหน่อย ending ความสัมพันธ์นี้เกือบล่มแล้วนะ เกือบ end เกือบจบแล้วนะ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ ฟื้นขึ้นมาได้ เพราะว่าทั้งสองคนยังรักกันอยู่ แล้วเลือกที่จะจับมือแล้วไฟไปด้วยกัน แต่ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเป้าหมาย เป้าหมาย ไม่ตรงกัน แต่ไปทางเหมือนกัน ก็ต้องมาคุยกันตรงกลางว่า พบกันครึ่งทางกันอย่างไรได้บ้าง ก็ต้องคุยกันตรงนั้น ต้องคุยกันดีๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมัน ก็จะกลายเป็นประเด็นอีกอะ ประเด็นร้อน ประเด็นฮอตอีกอะ Around Winter นะคะ โอเค นี่แหละ ช่วง Winter ก็ช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็นี่แหละ พฤศจิกาธันวามกรานะคะ feel นี้ก็น่าจะมีอะไรดีๆ ข่าวดีๆเข้ามา จริงๆเรื่องราวตรงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย จริงๆแล้วลึกๆอะ มันเป็น telepathic love ก็คือบางทีมันมี สัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเข้าใจกันลึกๆ โดยที่ไม่ต้องสื่อสารหรือพูดอะไรกันเยอะมาก แต่ บางคนอะ สัมผัสได้ บางคนรู้สึกได้ บางคนรู้สึกไม่ได้ มันเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่มันบล็อก เกี่ยวกับ heart จักระหรือจักระหัวใจของคุณอยู่ มันเกี่ยวกับ trauma เก่าๆ ที่มันเป็น wall มันเป็นกำแพงอยู่ที่คุณไม่รู้ ที่คุณไม่รู้และคุณสัมผัสไม่ได้ และคุณไม่รู้ คุณไม่ได้ตระหนักถึงด้วยซ้ำ แต่สิ่งนี้แหละที่มันกั้นทำให้คุณ ไม่สามารถรู้สึกได้ทั้งที่มันควรจะรู้สึกกันได้ คุณหรือเขานะ ไม่ได้พุ่งเป้าที่คุณคนเดียว คุณหรือเขานะคะ ที่มีส่วนนี้คือพาทรามาตรงนี้ที่ จักระหัวใจของคุณมันถูกกั้นอยู่นะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ